ชีวิตเหมือนเรือน้อยล่องลอยอยู่
ชีวิตเหมือนเรือน้อยล่องลอยอยู่ ต้องต่อสู้แรงลมประสมคลื่น เป็นหนึ่งในเนื้อร้องเพลงโชคมนุษย์ที่นายสมัครสุนทรเวชใช้ถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเองในช่วงชีวิตที่กำลังถูกกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยชุมนุมขับไล่ให้ลาออกแม้จะยืนกรานที่จะรักษาประชาธิปไตยไม่ยุบสภาไม่ลาออกแต่ในที่สุดนายสมัครก็ต้องแพ้ภัยตัวเองเพราะถูกตัดสินจากศาลรัฐธรรมนูญให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีเพราะเป็นลูกจ้างจัดรายการชิมไปบ่นไป ตลอดระยะเวลา 225 วันในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 25 ของนายสมัครตั้งแต่วันที่ 9 มกราคมถึง 9 กันยายนนายสมัครเปรียบตัวเองเหมือนสายการบินต้นทุนต่ำที่พร้อมจะไปได้ทุกเมื่อแต่นับจากนายสมัครได้รับตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชาชนแม้จะสามารถนำพาอดีตสสพรรคไทยรักไทยเข้ารับการเลือกตั้งและจะตั้งรัฐบาลได้สำเร็จแต่การประกาศตัวเป็นนอมินีให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรทำให้นายสมัครและรัฐบาลถูกมองว่าเป็นเพียงรัฐบาลหุ่นเชิดและเป็นร่างทรงของระบอบทักษิณจนเป็นเหตุให้พันธมิตรออกมาชุมนุมขับไล่กว่า 100 วันและสามารถเข้ายึดทำเนียบรัฐบาลจนคณะรัฐมนตรีต้องเร่ร่อนประชุมนอกสถานที่และการประชุมคณะรัฐมนตรีที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อวันอังคารนี้จึงเป็นการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีครั้งสุดท้ายของนายสมัครและได้ฝากบทเพลงนี้ไว้เป็นเพลงสุดท้าย
โชคมนุษย์นี้ไม่มี ที่แน่นอน ประเดี๋ยวเย็น ประเดี๋ยว ร้อน ช่างแปรผัน โลกหมุนเวียนเปลี่ยนไป ได้ทุก วัน สารพัน หาอะไร ไม่ ยั่งยืน ชีวิตเหมือนเรือน้อยล่องลอยอยู่ ต้อง อสู้ แรงลม ประสงคลื่น ต้องทนทาน ความสู้ ต้องจำฝืนสู้ไป ไป ทุกวัน เป็นการลายยิ้มได้ ไม่ต้องฝืน เมื่อชีพชื่น เหมือนบรรเลงเพลง สวรรค์ แต่คนที่ชวนชมนิยม นั้น ต้องใจมั่น ยิ้มได้ เมื่อภัยมา
โลกมนุษย์ นี่ไม่มี ที่ แน่นอน ประเดี๋ยวเย็นประเดี๋ยวร้อน ช่างแปรผัน โชคหมุนเวียนเปลี่ยนไป ได้ทุก วัน สารพันอะไร ไม่ ยั่งยืน ชีวิตเหมือนเรือน้อยล่องลอย อยู่ ต้องต่อสู้แรงลมประสงคลื่น ต
โลกมนุษย์นี้ไม่มี ที่แน่นอน ประเดี๋ยวเย็น ประเดี๋ยวร้อน ช่างแปรผัน โชคหมุนเวียนเปลี่ยนไป ได้ทุก วัน สารพัน หาอะไร ไม่ยังยืน ชีวิตเหมือนเรือน้อยล่องลอยอยู่ ต้องต่อสู้แรงลม ผสม คลื่น ต้องทนทานหวานสู้อม ขมสู้กลืน ต้องจำฝืนสู้ภัยไป ทุกวัน เป็นการง่ายยิ้มได้ ไม่ต้องฝืน เมื่อชีพชื่น เหมือนบรรเลงเพลงสวรรค์ แต่ คนที่ควรชม นิยม กัน ต้องใจมัน ยิ้มได้ เมื่อภัยมา ชีวิตเหมือนเรือน้อยล่องลอยอยู่ ต้องต่อสู้แรงลม ผสม คลื่น ต้องทนทานหวานสู้อม ขมสู้กลืน ต้องจำฝืนสู้ภัยไป ทุกวัน เป็นการง่ายยิ้มได้ ไม่ต้องฝืน เมื่อชีพชื่น เหมือนบรรเลงเพลงสวรรค์ แต่ คนที่ควรชม นิยม กัน ต้องใจมัน ยิ้มได้ เมื่อภัยมา